สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ YG ได้ปล่อยคอนเซปต์อัลบั้มของ The Album ของ Blackpink มา ซึ่งแอดบอกได้เลยนะครับว่าไม่เป็นไปตามที่บางคนคาดหวังแน่นอน เพราะว่าจากที่ดูไปนะครับน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่จากวง Blackpink ซึ่งอย่างที่พวกเธอให้สัมภาษณ์กับ Apple Music ไปนะครับว่าในอัลบั้มนี้มีแต่เซอร์ไพรส์และความแปลกใหม่ของวง Blackpink และจากฟังที่สาวๆพูดมานะครับแล้วก็ดูคอนเซปต์ทีเซอร์วิดีโอนี้ทำให้แอดคาดเดาได้ว่าการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับเป็นสไตล์แปลกใหม่ของ Blackpink แน่นอน ซึ่งวันนี้นะครับแอดมินจะพาทุกคนไปส่องคอนเซปต์วิดีโอทีเซอร์กันว่ามีอะไรซ่อนไว้อยู่บ้าง และคอนเซปต์แนวนี้นะครับน่าจะเป็นคอนเซปต์แนวไหนสำหรับเพลงของสาวๆวง Blackpink ไปดูกันเลยครับ The Album ครั้งนี้นะครับเป็นอัลบั้มเต็มครั้งแรกของวง Blackpink ถ้าทุกคนรู้นะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับแอดว่าค่ายเตรียมตัวได้ดีมากๆสำหรับการคัมแบ็กในอัลบั้มเต็มครั้งนี้ เพราะดูแน่นอนแล้วว่าค่ายจะไปตีตลาดอเมริกานะครับ ค่ายเลยให้ Blackpink นะครับไป collab กับศิลปินในนั้น เพื่อเรียกกระแสในอเมริกานะครับ และแอดก็ว่ามันไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะครับสำหรับวง Blackpink ในอเมริกา โดยเฉพาะการ collab กับเซเลน่าโกเมสนะครับ ซึ่งทำให้พวกเธอนั้นอยู่ในอันดับ Billboard Hot 100 ที่สูงที่สุดของพวกเธอด้วย และแน่นอนนะครับนี่เป็นแค่การเรียกกระแส ถ้าจะให้ดีจริงนะครับเพลงต้องดีด้วย ซึ่ง Blackpink บอกว่าการทำเพลงนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเธอไปแล้ว ไม่ว่าพวกเธอไปไหนไปทำอะไรมานะครับทุกวันเธอก็ต้องจบที่ห้องอัดเสียง ซึ่งการทำอัลบั้มเต็มของพวกเธอนั้นกินเวลาไปถึง 8 เดือนเลยนะครับ และวันนี้นะครับในที่สุดคอนเซปต์อัลบั้มก็ออกมาแล้ว ไปดูกันดีกว่านะครับว่าในนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ซึ่งในวิดีโอนะครับเปิดมาเป็นฉากที่ลิซ่ากำลังเดินหันหลังไป ไม่รู้มันคือสถานที่ไหนนะครับแต่แอดว่ามันเหมือนโรงจอดรถ ซึ่งลิซ่าได้มี2ลุคด้วยกัน แล้ว inner ในการแสดงของเธอนะครับแอดว่ามันดูเศร้าๆ ไม่แน่นะครับคอนเซปต์อัลบั้มครั้งนี้อาจจะแตกต่างไปเลย อาจจะไม่ได้มาแนว swag เหมือนกับอัลบั้มครั้งก่อนๆที่ผ่านมา ของโรเซ่ก็เหมือนกันแอดคิดว่าสายตาของโรเซ่ที่สื่อออกมานะครับมันดูเจ็บปวด ไม่แน่นะครับแนวครั้งนี้อาจจะเป็นแนวเพลงอกหักของวง Blackpink ก็ได้ แล้วในวิดีโอนะครับแอดก็ได้ยินเหมือนเสียงรถด้วย พอแอดกดหยุดเพื่อดูนะครับแอดก็เห็นเหมือนรถจริงๆ แต่ก็ไม่น่าแปลกนะครับ MV ของ YG ก็ต้องมีรถ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนตื่นเต้นกันหรือยัง สัปดาห์หน้านะครับเราจะได้ฟังเพลงของสาวๆที่สาวๆตั้งใจทำมาถึง 8 เดือนนะครับสาวๆเคยพูดว่าเพลงไหนที่ไม่เหมาะสมกับอัลบั้มนี้นะครับก็ตัดออก แสดงว่าเพลงในอัลบั้มนี้นะครับต้องดีทุกเพลงแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ